วันนี้นะคะจะมาพบกับเมนูแกงขี้เหล็ก ใส่กะทินะคะ แบบแบบบ้านๆ อันดับแรกเราจะตำพริกแกงก่อนนะคะ ที่เราเห็นอยู่เขียวๆนี่คือ อ่าผิวมะกรูด แล้วก็ตะไคร้นะคะ ซอยซอยลงไป แล้วต่อมาก็จะตามด้วย
หอม กระเทียม
หอมกระเทียม
พริก
พริกแห้งนะคะ เดี๋ยวส่วนสูตรนะคะ เดี๋ยวเราจะจะจะเขียนไว้ในหน้าคลิปให้นะคะ นี่นะคะจะเป็นพริกแห้งใส่ลงไปแล้วแต่ความชอบนะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ชอบน้อยเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ <coughs> นี่จะเป็นกระเทียมหัวใหญ่หน่อย แล้วก็จะหั่นครึ่งเพื่อการตำให้มันง่ายขึ้นนะคะ <coughs> หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็จะตำให้ละเอียดนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือขี้เหล็กนะคะ ที่เราทำการต้มแล้วก็คั้นน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือผักนะคะ ที่เราจะใส่ไปในแกงขี้เหล็กด้วยก็คือมีชะอมแล้วก็ต้นหอมนะคะ ส่วนผักที่เราจะใส่ไปนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ว่าเราชอบใส่ผักอะไร แต่สองอย่างนี้คือ เด็ดค่ะ ต้องใส่ ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทำการรวนหมูนะคะ เพราะว่าแกงขี้เหล็กเราเราจะแกงใส่หมูนะคะ เราต้องทำการรวนหมู
เพราะว่ามันติดมัน
ให้สุกก่อนนะคะ
หมู
ต้องระวังเลยค่ะ เพราะว่ามันจะกระเด็น เพราะมันมันจะแตกค่ะ เราก็จะรวนให้สุกพอดีนะคะ ไม่ต้องกระถึงกระสุกมาก เพราะว่าเราจะใช้หมูนี้แกงไปพร้อมกับ ขี้เหล็กของเรานะคะ มันก็จะสุกมากกว่าเดิม เอาแค่ว่ารวนให้พอดีพอดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาพริกแกงของเราที่ตำนะคะ
หอม
ลงไปผัดพร้อมกับหมูที่เรารวนเมื่อกี้เลยนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ให้กลิ่นหอมเลย นี่นะคะ เราก็ผัดไป หลังจากนั้นนะคะเรา
แล้วก็ผัด
<coughs> ก็เติมกะทิไปนะคะ เติมไปคลุกคลิก แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆ นี่นะคะ เราก็ผัดไปจนให้พริกหอมเลยนะคะ ฉุนได้ยิ่งดีค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็พยายามเติมกะทิลงไปเรื่อยๆ จนได้จนหมดเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็คน เทกะทิให้หมดกล่องเลยนะคะ เพื่อให้ความ
มัน
มันของกะทินะคะ
เติมน้ำนิดนึง
เติมน้ำลงไป
เพื่อความอยู่รอด
เราก็ตามด้วยขี้เหล็กที่เราต้มจนความขมออกไปแล้วนะคะ เราก็ใส่ขี้เหล็กลงไปเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเรามาดูหน้าตาที่เสร็จกันแล้วนะคะ ว่าจะมีหน้าตายังไง นี่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะรับประทานนะคะ เราจะตามด้วยผัก ที่เราได้เตรียมไว้ที่จะ ใส่รวมไปกับแกงขี้เหล็กนะคะ ก็คือมีชะอมกับต้นหอมนะคะ เราต้องเปิด ตอนขั้นตอนนี้ต้องเปิดไฟแรงๆหน่อยนะ เพราะว่า เราจะใส่ไปแป๊บเดียว เราจะไม่ให้ผักเละมากนะคะ โอเค อันนี้สุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน ในถ้วยร้อนๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงกะทิขี้เหล็กใส่หมูนะคะ เป็นไงคะ กลิ่นรันจวนมาก
มันจวนชวนครบ
โอเคค่ะ วันนี้สำหรับแกงกะทิขี้เหล็กก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ